3ตัวน่าเชียร์นะครับกราบสวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับพ่อใหญ่เหมือนเดิมเลยนะครับสวัสดีพี่ FC หน้าช่องด้วยแล้วกันนะครับ3ตัวน่าเชียร์วันนี้นะครับไปดูคู่แรกเลยนะครับนะคู่แรกเลยนะเป็นทางด้านของนะครับบอล FA ครับเลยนะครับวันนี้นะครับเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีเตอร์โบโลนะครับคู่นี้เคยเจอกันมา1ครั้งนะครับเป็นเอเวอร์ตันเก็บชัยชนะไปได้2-1เท่านั้นเองนะในเกมการเล่นของเอเวอร์ตันนะครับ10 เกมที่ผ่านมาหน้าบ้านต้องบอกว่านะแพ้ไปเพียงแค่2เกมนะครับในศึกของพรีเมียร์ลีกนะแพ้ให้บอร์นมัธแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าฟอเรสต์มาดีจริงๆนะครับเสมอไปทั้งหมด5เกมซึ่งเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด3เกมนะวันนี้กำแพงที่เปิดมาค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับเอเวอร์ตันนะครับมาดูทางด้านของนะครับปีเตอร์โบโลแล้วกันนะ10 เกมที่ผ่านมาในเกมการออกเยือนของปีเตอร์โบโลนะครับเก็บ3คะแนนมาได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับเหนือนิวพอร์ตเคาน์ตี้ในศึก FA ครับเนี่ยนะเสมอไปทั้งหมด2เกมที่เหลือแพ้ไปทั้งหมดถึง7ครั้งเลยวันนี้นะครับผมบอกเลยว่านะครับเอเวอร์ตันถึงจะมีผลงานนะครับไม่ดีในพรีเมียร์ลีกก็ตามแต่นะครับด้วยกำแพงที่เปิดมาแล้วก็3คะแนนเอเวอร์ตันไม่พลาดแน่นอนนะผมมองเลยว่าวันนี้นะครับชิวๆเลยสำหรับเอเวอร์ตันตัวแรกนะครับไปดูนะครับคู่ที่2เลยนะครับคู่ที่2เนี่ยนะครับไปในหน้าของนู่นเลยนะครับสกอตแลนด์เลยนะครับเนาะดันดี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของกลาสโกเรนเจอร์นะครับต้องบอกว่าคู่นี้เคยเจอกันมา5ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของเรนเจอร์นะเก็บ3คะแนนไปได้ทั้งหมดถึง4เกมเลยนะครับเสมอกับดันดี้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเจ้าบ้านต้องบอกว่าตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงขาลงนะ10เกมที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไป4เสมอ1ซึ่งแพ้ไปถึง5เกมเลยนะครับ2เกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้กับดันดียูไนเต็ดแล้วก็ลอสเคาน์ตี้ด้วยนะครับ2-1แล้วก็ 3-0 เลยเนาะไปดูทางด้านของทีมเยือนอย่างกลาสโกเรนเจอร์ในเกมการออกเยือนแล้วกัน10เกมที่ผ่านมามีหลุดแพ้ไป3ครั้งให้กับเซนต์เมเลนอาเบอร์ดีนแล้วก็คิมานอกนะเสมอไปทั้งหมด3เกมซึ่งเก็บ3คะแนนมาได้4ครั้งนะครับผมต้องบอกว่าด้วยกำแพงที่ทางด้านของเรนเจอร์เปิดมาวันนี้นะครับไม่พลาดแน่นอนนะนี่ก็ไม่ใช่เกมยากสำหรับเรนเจอร์นะครับไปได้เลยตัวที่2นะมาดูตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับไปทางด้านนู้นเลยตุรกีครับนะครับกาเซนแทบนะครับวันนี้นะครับเนาะเจอกันกับทางด้านของอิตันบูสปอร์นะครับนะหน้าบ้านในกาเซนแทบบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ5เกมล่าสุดเนี่ยนะครับที่เจอกันมาเป็นกาเซนแทบเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด2เกมแพ้อิตันบูสปอร์ไปนะครับ1ครั้งแล้วก็เสมอแบ่งแต้มกันไป2เกมนะในเกมการเล่นนะครับหน้าบ้านของนะครับเจ้าบ้านบอกได้เลยว่าแจ๋วมากเลยนะ10เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะมาทั้งหมด7เกมติดแล้วนะแล้วก็เสมอไปนะครับนะ3เกมนะยังไม่แพ้กันเลยบอกเลยว่าเกมนี้นะครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับเหนียวแน่นมากนะแล้วก็ทีมเยือนนะครับจากอิตันบูสปอร์นะ10เกมที่ออกเยือนมาเนี่ยชนะมานะ3ครั้งนะครับเสมอไป1เกมแล้วก็แพ้ไปทั้งหมดถึง6เกมเลยนะครับขนาดล่วงจากนะครับนะD1มาแล้วนะครับน้องมาเล่นในลีกรองก็ยังผลงานไม่ดีขึ้นนะมองทุกทางแล้วนะผมบอกเลยว่าเจ้าบ้านน่าเชียร์กว่าเยอะเลยนะครับ3ตัวน่าเชียร์วันนี้นะครับตัวที่1เลยนะครับเอเวอร์ตันนะครับนะตัวที่2นะครับให้เชียร์เป็นทางด้านของกลาสโกเรนเจอร์นะและก็ตัวสุดท้ายนะครับกาเซียนแท็บนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามช่องพ่อใหญ่กดติดตามช่องพ่อใหญ่ไว้นะครับนะเดี๋ยวพ่อใหญ่มาจัดให้ทุกวันเลยนะอยากมีรอยยิ้มไปด้วยกันกดติดตามไว้นะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับนะเดี๋ยวพ่อใหญ่มาจัดให้อีกพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไปละ bye bye เฮงปังๆทุกท่านนะ